แม่จ๋าวันนี้เพื่อนมาขอโชคลาภตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ได้3ตัวตรงๆปังๆนะแม่นะ
2
ให้ได้ดีดังๆนะแม่นะ
เป็นเลขอีก
2 1มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
หนึ่ง
อยากซับใจให้มันเป็นแลจินจินคนต้มเก่งหลาย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้เพิ่งมาขอ โชคลาภขอตรงนี้จะขอตรงฝาน้ำแดงนะจ๊ะแม่แต่ธูปน่ะแม่คงให้เอาตัวนั้นนะเดี๋ยวลูกจะเอามาให้เพื่อนดูขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยนะจ๊ะแม่ ดวงวิญญาณแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับสาครสอนรักกับคุณมุกดาและดวงวิญญาณที่ตรงนี้ที่เราไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามมาเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวลูกจะเปิดน้ำแดงให้แม่ฮันนี่ศรีสารนะจ๊ะ
เราจะมาลุ้นรางวัลนะครับลุ้นโชคกันที่ฝาน้ำแดงนะครับคุณผู้ชม
เพื่อนบอกว่าขอเป็นหลอดสีแดงได้ไหมคะ หลอดสีแดงยายอาจเอาหลอดสีแดงให้แม่ฮันนี่หน่อย สีแดงนะจ๊ะแม่เดี๋ยวเอามาให้นะจ๊ะเอาหลอดสีแดงมาให้ ขอได้แต่สิ่งดีๆเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภนะแม่นะ ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆเดี๋ยวเอามาให้สีแดง ดูได้ สีแดง
หลอดสีแดงมาแล้ว
สีแดง สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้ที่มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ท่านได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขมั่งร่ำรวยขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยนะแม่นะเปิดทิศเปิดทางให้เพื่อนด้วย นี่ค่ะ
สาธุสาธุสาธุแม่กินแล้วนะครับแม่กินน้ำแดงนะครับวันนี้นะครับแม่นอมก็จุดธูปทั้งหมด
สาธุสาธุ
ไม่มีใช่ไหมคะ
7 ดอกนะครับ ทุกคนพิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ขอให้เฮงๆ
ถ้าว่าไม่มีปาฏิหาริย์จะมีจริงแม่จะให้เห็นตรงนี้มีมันต้องมีทุกอันนะคะขอ คะ 913 913ก็ตรงกับเลขแม่ฮันนี่เสียชีวิตจากไป31 ปีพอดีนะคะแม่ฮันนี่ศรีสารขอได้แต่สิ่งดีมากมีสีสุขร่ำรวยขอให้ปังปังเฮงๆนะแม่นะเพิ่นมาขอโชคลาภตรงนี้เปิดที่เปิดทางให้เพิ่นด้วยขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขนะจ๊ะ
สาธุสาธุสาธุครับ เข้ามาแล้วนะครับคุณสาธุสาธุด้วยคุณ แสดงโชคลาภ
อุ้ยเลขคืองามแต่ข้างหลังนี่
08 โอ้
อืม
อันนี้เลขที่มันเพื่อนมาแก้บนเมื่อเช้านะคะ
ครับ
เพื่อนถูกงวดเมื่อกี้30กว่าใบเพื่อนถูก991ค่ะเพื่อนเอารถแห่มาลองสักพักแล้วก็จุดเพื่อนก็เอาตังค์ให้ตรงนี้เอาตังค์มาหนึ่งใส่แม่ฮันนี่เลขก็224นะจ๊ะจุดทูปก็ได้224จ้ะ แม่ฮันนี่เสียชีวิตอายุ21ปีเกิดวันที่22ตุลาคม มันตรงกับเลขตัวนี้จ้ะนี่ค่ะ
เลขอะไรแม่ได้หันมาทางนี้นะครับหน่อยหนึ่ง
224 22
อ๋อ224ให้เบิ่งในนิดนึง
22งวดเมื่อกี้นี้ไม่มีเลขจะขายเลยค่ะเลข22
22
จ้ะ22
อันนี้224
จ้ะ224
อ๋อครับ
22นะจ๊ะ
224
จ้ะจ้ะใช่อีกฝั่งน้องฝั่งน้องจ้ะ224 224นะจ๊ะ
ครับ
จะจับไหมคะ
จับครับ ให้แม่สาพร
เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้ขึ้นมาขอโชคลาภตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ได้3ตัวตรงๆปังๆนะแม่นะดวงวิญญาณแม่อยู่ตรงนี้จึงรับรู้ได้ว่าทุกคนรอคอยอยากได้จับได้3ตัวตรงๆนะจ๊ะแม่
สาธุอ่ะป้าสถาพร
คนละจับ
คนก่อนเด้อ
คนละจับ
คนเลคนเลคนเล ได้
เลข2
ได้เลข2ครับ2
จับไว้จับไว้เอาอีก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 
2
ให้ได้ดีดังๆ
เป็นเลขอะไรอีก
2 1
1 2 1
21แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ
อ้าว
217
212
212นะครับ
212
โอ้212
นี่นะครับ
เลขหาบเลขหาบ
ตรงกับเลขทูป
องค์เลข
เดี๋ยวยกขึ้นอีกปู่เทพขอ2ตัวยกขึ้นอีก
ปู่เทพขอ2ตัวนะครับ ปู่เทพจับ2ตัวนะครับส่วนเลขป้าสถาพรคือ212นะครับ212
คุณแม่สถาพรได้
2 1 2
โอเคครับ ดูหน้าทึ่งนะครับ
หน้าทึ่ง หน้าปังวันนี้
เลขฝาน้ำแดงเมื่อกี้ก็
จับไปแม่ก็ได้นะเราสับไปสับมาก็ได้
22ได้2ตัวนะมา2ตัว
ใช่ใช่ตรงเลยนะ
1 2
221เลยครับตัวเดียวกัน
จ้ะตัวเดียวกัน
อ๋อได้ตัวเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับเลขทูปครับ
ตัวเดียวกันเลย
เลขทูปก็เป็น221
221
ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกันเลยค่ะ
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
ถูกไลฟ์ป่ะครับแม่น้อง
เพิ่นถูก30กว่าใบ91จากคนกรุงเทพเพิ่นเอารถแห่มาเมื่อเช้านี้
221
แล้วแม่นอมเป็นคนจุดให้เพื่อนแล้วขึ้นไปวางบนบ้านใส่ส้มดีล่ะจ้ะแม่นอมเป็นคนจุด
ครับ
แล้วเพื่อนก็เอาตังค์มาให้แม่นอมก็224จ้าตังค์มันตรงเลย หล่นลงไปแล้วไม่เป็นไรแตก
แตกแล้วครับ อ้าวทูบแตกครับ
จ้าโอเค
ทูบแตกแล้ว
ปังนะ
เลขทูบแตก
จ้าเปิดทางใช่
อืม ครับ
2
ยังเหลืออีกสองลูกนะครับ
2 4
ยังเหลืออีกสองลูกนะครับ
2 2 4
ไป
2 2 4 อ้าวเหลือของปู่เทพสองตัวนะครับ
พร้อมกันเนาะ นี่เลขอะไรครับ คุณแม่นี่
เลขอะไรนี่
อันนี้เลข0
เลข 0
เลขศูนย์ ศูนย์นะครับ
ตัวนี้เลขอะไร
อันนี้เลข
เลข
สาม
3 3
3
03
0 3
03นะครับ
3นี่แต่เลข
0 3
มีไหมกับเลขอยู่ใน
ดังงวดเมื่อกี้ทั้งนั้นเลย อันนี้
บาทน้ำมนต์มีไหม
ก็ดังงวดเมื่อกี้นี้ไม่มีขาย
30มีไหม
มี
มีครับ
ขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดี
มีศูนย์สองตัวมีสามมีสี่ เลขขันน้ำมนต์
ที่ขันน้ำมนต์นะครับเนาะ
ครับ
เข้าเลขอ่างน้ำมนต์ตัวเดียวกัน
ใช่ขันน้ำมนต์
03นะครับ
อันนี้เลขของกู อันนี้ก็เลขแม่เนาะ
ครับ
ตรงกัน
เลขปู่เทพได้03นะครับ03คงไม่เป็น08นะ คงเป็น03เลยนะครับเอา 03เลย
ครับ
ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเนาะ
จ้า
ครับสาธุสาธุ
ขอบคุณแม่นอมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่นอมครับ
ครับสาธุ ท่านผู้ชมโอ้
ขอให้ปังๆนะแม่นะ
นี่นะครับมากันแล้วครับ121แล้วก็3003
ครับ
กับตัวนี้แม่นอม22แล้วก็เอาหนึ่งมาใส่ก็221ฮะ 122 221
จ้า จ้าใช่มันตรงกันไง
ไขว้กันนะครับ
จ้าตรงหมดเลยนะคะ ตรงเลย
ตรงกันครับ เลขอะไรแม่นอม
ก็22 22จะเลขหลักกิโล
226ใช่ไหมอ๋อ
เพิ่งมานะเพิ่งไปไหว้เพิ่งมา
อ๋อครับ22ตัวนี้ก็22เหมือนกัน
อันนี้ก็22
ครับ
ตรงกันที่เลขถูกค่ะเลขถูก
22นะครับคุณผู้ชม
1 2 2 2 2ตรงกัน เลข2ถูกกูผิดแล้วแต่
สาธุอ่ะเดี๋ยวแม่นอมจะโชว์เพลงนะครับจากเพลงหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แม่จ๋าดวงวิญญาณแม่อยู่ตรงนี้จงรับรู้ได้ว่าลูกนะขอโชคลาภขอโชคลาภหรือขอแต่สิ่งดีๆมาให้แม่เพราะว่าลูกจะทาสีบ้านให้แม่ฮันนี่สีสารแต่ลูกบอกแล้วบอกแล้วบอกเล่าลูกอยากได้เลข2ขึ้นแล้วลูกจะไปเอาหลักกิโลตรงนั้นยกขึ้นมาตรงที่แม่กระเด็นลงมาเสียชีวิตตรงนั้นแม่ฮันนี่เสียชีวิตอายุ21 ปีแต่เลขหลักกิโลก็22 226แม่ก็เกิดวันที่22 ตุลาคมนะแม่ปาฏิหาริย์มีจริงแม่ฮันนี่สีสารนะจ๊ะเดี๋ยวลูกจะร้องจะรำเพลงแม่ฮันนี่สีสารขับขานให้แม่ฟังร้องดังๆปังๆพลังเสียงจากขอจากแม่ฮันนี่สีสารนะแม่นะ เดี๋ยวนะแม่
อีกก็เอาอีก
อ่ะแม่นอมกินน้ำแดงก่อนก่อนจะร้องเพลงนะครับ
แม่เอ้ย โดนจิตโดนใจลูกเด้อลูกขอรับมาทำทานทำแต่สิ่งดีๆส่งไปให้ดวงวิญญาณแม่ฮันนี่ศรีสารถ้าดวงวิญญาณแม่ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ขอให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกคนนี้จะไม่ไปไหนลูกสัญญาแล้วว่าถ้าลูกได้รางวัลที่1ที่2ได้รางวัลใหญ่โตลูกก็จะไม่ไปไหนจะเอาไปทำทานและทำบุญซื้อข้าวซื้อน้ำให้คนแก่กินเอาไปให้เด็ก
สาธุ
เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญตามน้อยวาสนามันเจ็บอุราเมื่อรักเขาข้างเดียว เลี้ยวเบื้องหน้าคนต่อนี่แวว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเดผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นแล้วชินชินคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสีสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมักมันเหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินแลบว่าขอแล้วมิดเฉย โหถูกเยยมันนายเอาเหลือจังแม่นเสียแรงรอได้สู่ขอกายัง มา เฮงเฮงรวยๆนะคะรวยๆปังๆนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
รวยรวยเฮงๆนะจ๊ะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆแม่เอ้ยสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางให้ทุกคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะจ๊ะขอให้ปังปังเฮงรวยแม่ฮันนี่ยิ้มสวยมาก นะดูรูปเพื่อนได้นะคะเพื่อนให้ด้วยใจสายตาแม่ฮันนี่มองดูเราอยู่นะจ๊ะ
ใช่ครับอ๋อ ครับ
ขอได้แต่สิ่งดีๆเปิดทิศเปิดทางเงินกำลังนะ รวยรวยจากทุกคนเฮงๆนะจ๊ะ
ครับครับแม่น
จ้ะ เลขหลักตรงกิโลตรงนั้นมันก็ตรงกับเลขแม่ฮันนี่สีสารจ้ะเมื่อเช้านี้ FC เพื่อนมาเพื่อนก็ไปเอาป่าลงแล้วแต่เรายังไม่ได้เอามีดไปถาง
อ๋อ
เราไปดูไหม
ครับ
ขอบคุณแม่นะขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะแม่เอ้ยเพื่อนเอาเงินให้มาลัยแม่ฮันนี่สีสาร
มาลัยน้ำใจ
จ้ะ มาลัยน้ำใจใส่ตรงนี้นะแม่นะ
ครับ
ใส่ไว้ให้แม่ฮันนี่สีสารนี่นะคะ จ้ะ4 5จ้ะ ปังๆเลยแม่เด้อนี่แหละอะไรน้ำใจขอขอบคุณนะจ๊ะ
สาธุสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ ยกขึ้นด้วยกันเนาะ
ครับ
ตรงนั้น
วันที่22
จ้ะวันที่22จะยกขึ้น
เวลาเท่าไหร่ครับ
9 โมงเช้าจ้ะ
9 โมงเช้าครับ
ไปขอกับเพื่อนให้เข้าเลขตัวนี้ไปดูได้ตรงนั้น
ครับ
จ้ะ
วันที่22นะครับ FC นะครับเดี๋ยว
จ้ะ 22
วันที่22เราเจอกันที่นี่
จ้ะเจอกันที่นี่
ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ
จ้ะใช่ใช่
เวลา9 โมงเช้า
จ้ะ9 โมงเช้าเอาเพื่อนลุกขึ้น
ครับ 22 เดือน
จ้ะ 22
กันยายน
จ้ะ
อ้าวมันเลขออกแล้วนี่
เลขออกแล้วเราถึงจะยกขึ้นบอกเพื่อนว่าเลขออกแล้วถึงจะยกขึ้น
อ๋อ ครับ
บอกเพื่อนว่าหัวหมูหนึ่งหัวเป็ดหนึ่งตัวเหล้าขาวหนึ่งขวดแล้วก็น้ำพวงมาลัยด้วยจ้ะ
อ๋อ ครับ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยววันที่22เจอกันครับแม่นอมครับ
จ้ะเจอกันจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กิโลอยู่ฝั่งนู้นจ้ะแม่ลูกหนูตักใช่หนูตักบาตรตรงนี้พระ9 รูป9 โมงเช้าหนูทำทุกปีนะจ้ะ เห็นไหมจ้ะ
ฮะแม่ถาพรขนลุกเหรอ
จ้ะใช่ให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้วให้แล้วขนลุกเลย
จ้ะ
อ่ะแม่ถาพรจับเลขได้อะไรตะโกนดังๆบอกหน่อยที่หนึ่ง
2 2 1ค่ะ
221ค่ะ
และนั่นจะใจแม่ชอบเลขตัวไหนคะ
นะ
ชอบตัวนี้แหละจ้ะ เหรอคะโอ้
แม่ก็ชอบ221
จ้ะขอให้ปังปังเฮงๆรวยๆ
อ๋อครับ ครับอ่ะสาธุสาธุครับคุณแม่สาธุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะสาธุสาธุจ้าสาธุจ้า จ้าสาธุให้มีคนติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ